สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เราอยู่กับเกม Fears to Fathom Home Alone ซึ่ง Fears to Fathom Home Alone ตอนแรกนี้ก็เป็นตอนที่ให้เล่นฟรีนะที่บน Steam ซึ่งผมก็อยากจะทำเกมเอ่อแนว horror เกมแนวหลอนๆคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ในเมื่อผมเนี่ยอยากเออจะทำคลิปเกี่ยวกับเกม horror อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเปิดประเดิมมันด้วยเกม Fears to Fathom Home Alone ที่มันเปิดให้เล่นฟรีดีกว่าและผมก็ตั้งใจว่าเออจะเล่นให้จนจบด้วย ซึ่งมันก็เปิดมาแล้วสี่ห้าหกตอนแล้วมั้ง ซึ่งตอน Home Alone นี่มันก็มานานแล้วเป็นปีสองปีได้แล้ว ซึ่งหลายคนก็คงจะรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นคนดูครับ ถึงพวกเราจะรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วก็ ช่วยทำเป็นไม่รู้ ช่วยทำเป็นว่าเฮ้ยไม่รู้เนื้อเรื่องทีนะครับ <laughs> เพื่ออ๋อตื่นนอนอุ้ยเสียงนาฬิกาปลุกกด spacebar เพื่อลุกขึ้นอ๋อ ต้องตื่นด้วยนะ มาสำรวจรอบๆก่อนครับ อันนี้ก็เป็นรูปโอ้ยนี่พระเยซูโอ้ ต่างชาติเออในห้องของเออเด็กนักเรียนต่างชาติ เขาใช้รูปแบบนี้กันด้วยเหรอ ก็เป็นห้องผมไม่มีรูปแนวนี้เลยนะ ไม่มีด้วยซ้ำอะในห้องผมไม่มีรูปอะไรแปะฝาผนังเลยโอ้ยแสงแดดยามเย็น แล้วนี่อะไร การบ้านโอ้ยนี่เอาไว้แอบมองใครสักคนหรือเปล่าครับเนี่ย อุ้ยมีคนทักมา พวกคุณจะกลับมาตอนไหนอะเมื่อไหร่อะพ่อกับแม่จะกลับในวันจันทร์น่ะลูกโอ้ยเรียกลูกว่าเฮอนี่ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะนอนให้ตรงเวลา โอเคครับผมนอนดึกอยู่แล้วผมหวังว่าผมจะได้เอ่ย Xbox นะนะ ผมสามารถพาเมสันกับจอร์จมาค้างที่บ้านได้ไหม เอ่อทำการบ้านน่ะโอ้แน่นอนเธอสามารถทำได้โทรหาแม่หากต้องการอะไรนะอย่าลืมตรวจดูว่ามีที่ประตูหรือไม่ก่อนเปิดตรวจสอบผ้าม่านรูดเอ่อ น่าจะหมายถึงอย่าลืมว่าก่อนอะไรประมาณนี้น่าจะใช่นะ <laughs> แน่นอนแม่ดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมดูแลตัวเองด้วยนะที่รักพ่อกับแม่จะกลับในวันอาทิตย์นะทำไมแม่ดูเหมือนเป็นห่วงผมอะผมอายุสิบสี่แล้วนะผมคิดว่าผมจะงีบสักหน่อยนะและก็น่าจะสั่งพิซซ่านะไม่ต้องสั่งนะลูกเช้านี้ทำลาซานญ่าเสร็จแล้วนะลองดูในตู้เย็นนะโอเคครับในตู้เย็นส่วนนี้ก็ โยโย่ พรุ่งนี้นายจะไปหาเจสสิก้าไหม โอ้ใช่ได้ยินจอร์จมาด้วยเมื่อวานนายไม่ได้เจอเธอใช่ไหมเธอไม่โผล่มาเลย มันเหมือนกับว่าฉันไม่สำคัญกับเธอเลย ไม่นายสำคัญโอ้ใช่แล้วชิบหายฉันลืมไปเลยว่าจะทำอะไรในคืนนี้ โอ้ใช่กูก็เหมือนกันว่ะพ่อแม่ของฉันไม่อยู่บ้านตอนกลางคืนนายอยากจะมาไหมเรามาเล่นมาริโอคาร์ทด้วยกันโอเคฉันจะบอกให้นายนะฉันจะไปโอเคโทรหาจอร์จด้วย เออฉันไม่สามารถสัญญาอะไรได้เพื่อนฉันอาจจะมีแผนกับแนท อ๋อมีแผนไปกับสาวโอ้ยเพื่อนทิ้ง โดนเพื่อนทิ้งนะ เราสำรวจบ้านนะนะ รูปภาพเป็นศิลปะโอ้ยนี่วัดอุตสาหโอ้ยทำไม เกมดีมีคุณภาพนี่คือห้องของใครครับเอ่ย ห้องของใครครับเปิดไฟได้ไหม ง่ายมากเลยห้องเนี้ย อุ้ย ไอ้บ้านี่ใคร ที่ใครมาทำอะไรแล้วรับหน้าล่อแถวบ้านโอ้โห เปิดเกมมาก็เจอเลย สงสัยผมน่าจะแปลนานเกินไปหน่อยเราออกบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ยออกได้ โอ้โหวิวข้างนอกยามเช้า ออกไปไม่ได้อะ เราออกไปไม่ได้ ปิดประตูสิครับรออะไรอุ้ยแสงแดดยามเช้าอุ้ยแสงแดดยามเช้าหรือยามเย็นสิภาพมันเออดูเบลอๆนะผมจำได้ว่า ลาซานญ่าเออใช่ใช่ใช่ เราต้องทำกับข้าวก่อน กดจีกดจีเพื่อเฟี้ยงอืม อืมอันนี้ผมจำได้ผมจำได้โอ้ยอู้จังหวะนี้เนี่ยจังหวะหลอนจังหวะหลอนของเกม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินเข้ามาตรงนี้นี่ โอ้ดูเนื้อเรื่องของเกมแล้วแม่งรู้สึก ยังไงก็ไม่รู้อะอุ้ยหนังโคตรม่วนแล้ว เนี่ยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีขาขึ้นไปอ๋อนี่ไงโอ้โหเราต้องกินอย่างนี้โอ้โหอร่อยเลยอุ้ยนั่นไง อันแน่โอ้ยจังหวะเล่น โอ้โหแล้วจังหวะหนังฉุบมันนี่แม่งก็หลอนซะเหลือเกินโอเค ต่อไปเราก็ต้องปิดทีวี ไปดื่มน้ำกันเอ่อเราจะต้องยกเลิกนัดแล้วมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นของเจสสิก้าอะไรวะ งานเหรอ เออเหมือนไม่มีอะไร โอเค หาตัวนี้คือมันขึ้นไปแล้วอะ โอเคถึงจะรู้เรื่องอยู่แล้วก็ตามเถอะ กด G เพื่อเปรี้ยง เอ่อตะกี้เราต้องทำอะไรนะ โอ้ยอากาศยามเย็นแต่น่าเสียดายมีคนอยู่ในบ้าน ก็คือก็คืออืม รู้สึกขึ้นบันไดช้าๆนะ จนอาจจะกลับไปนอนหลังจากทำฉัน ฉันก็จะกลับไปนอนหลังจากทำเคมีไว้อะไรก็แล้วแต่ เอ่อทุกคนนะผมต้องขออภัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษของผมด้วยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะถึงไม่รู้ภาษาคือไม่รู้ภาษาอังกฤษแล้วตอนมาเล่นเกมนี่ไม่มีแปลไทยมาให้อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆครับตั้งใจศึกษาอย่างจริงๆจังๆแล้วเพราะว่าถ้าเรารู้เรื่องภาษาเราก็จะเล่นเกมอะไรได้มากขึ้นจริงๆอย่างเช่นเกม เฟียทูฟาทอม แล้วเราต้องทำอะไรนะ ไม่ใช่เราต้องทำเคมี อุ้ยทำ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  ตั้งใจทำนะทุกคนเคมีเนี่ยอุ้ยทำแม่ทักมาอย่านอนดึกนะเด็กๆอ๋อฉันไม่ควรได้รับข่าวแปลกๆจากคุณนายพอล่านะนี่ไงคุณบ้านพอล่า ต่อไปแล้วก็หลับฮะหลังจากนี้อะคือสิ่งสำคัญ I hate to go อ๋อฉันต้องไปดื่มน้ำ โอเค หวังว่าจะไม่เจออะไรแปลกๆนะ เปิดตู้เย็นเพื่อเอาน้ำอืม ดื่มน้ำ water ทำไมเดินขึ้นบันไดมันเดินขึ้นช้าวะเนี่ย โอ้ยมืดมาก แล้วคุณพี่ไม่คิดจะเปิดไฟหน่อยเหรอ อุ้ย ป้าพอล่า ป้าป้าพอล่าเปิดไฟเกิดอะไรขึ้นอุ้ยนั่นไงมาแล้ว one image หนึ่งลูกอุ้ย ไม่ใครอยู่หน้าประตูน่ะ ลูกอยู่ไหนหรือว่าอยู่ในบ้านครับแม่ใครมันอยู่หน้าประตูบ้านกูเนี่ยอื้อหือ ไงต่อ ผมต้องทำไงต่อเราต้องรอในนี้จนกว่าเออ อะไรนะ รถตำรวจมาเหรอหรือเปล่านะ งั้นก็ไปลองเสี่ยงทายเสี่ยงดวงกันเลยดีกว่า มาไอ้เหี้ยบอกเลยกด จี ทิ้งแม่ง ยังนะยังไม่ใช่นะ อืม แป๊บอ่านข้อความแม่ แม่ เอ่อได้ภาพนี้มาจากที่ไหนพอล่าส่งให้แม่มา บอกว่าเขาแอบเข้ามาข้างทางหน้าต่าง เรากำลังเรียกตำรวจเด็กๆล็อกประตูทุกบานซ่อนตัวอยู่ในห้องนะอย่าเปิดประตูไม่ว่าเขาจะทำยังไง โอเคครับแม่ตามนั้นรับคำสั่งอืมแล้วนี่กูทำไงต่อ แล้วคือจังหวะขึ้นบันไดคือขึ้นช้ามากเลยก็ผมต้องทำยังไงต่อ นอนเพื่อฆ่าเวลาชีวิต ก็คือคลิกเพื่อนอน อ๋อไม่ได้นอนเหรอเราซ่อนใต้เตียงจนกว่าจะนานแสนนาน ตำรวจได้เร็วออกมาครับท่านตำรวจ อุ้ยบ้านป้าพอล่าเปิดไฟละ ป้าพอล่าทำไงต่อไหนว่าเรียกตำรวจแล้วเร็วๆมาสิครับอุ้ยนี่ไง ท่านแม่ส่ง message เขาเป็นใคร ลูกได้ยินเธอไหมพอลล่าอยู่ที่ประตูแม่ขอโทษนะที่รักทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรโอเคครับแม่ท่านในเมื่อพูดอย่างนั้นตำรวจมาแล้วเหรอ อุ้ยนั่นไง ผมรู้ผมรู้ฉากนี้บอกไปเลย บอกไปเลยว่ากูรู้ทัน ปิดประตูซ่อน ซ่อนตัว อื้ออย่าบอกเลยว่ามันจะเข้ามาในห้องนี้อะ ผมจะทำไงอ่ะเราตำรวจมาเหรอ เฮ้ยตำรวจมาแล้ว โอ้ยตำรวจป้าพอล่า เกมบายเรียลี่โอ้โหดีครับคือเกมที่เรานั้นเคยดูคนอื่นเล่นแล้วเรามาเล่น มันถึงได้ easy ขนาดนี้ คนดูผมขอโทษที่ผมเป็นคนอย่างนี้ทำอย่างนี้โอ้ยยังปิดตู้เย็น เอาเปิดประตูไปสู่ความแสงสว่างโดยที่ไฟนั้นเป็นไฟของตำรวจ อุ้ยป้าพอล่า ผมรักป้าพอล่านะครับถ้าผมคิดดีๆโอ้และคุณยังถือขวดน้ำดื่มน้ำอย่างเงี้ย